สวยสวยงามหลายจ้าเพื่อนๆจ้า ทักทายส่งกำลังใจนะคะ ยายมีแคทลียาสวยๆมาฝากเด้อจ้า นี่ลูกแคทลียาจ้าเพื่อนๆจ้า นี่บานละ บานเต็มกระถางเลยจ้าเพื่อนๆจ้า นี่ ยายหนอมสะออนหลายจ้าเพื่อนๆจ้า ธรรมดาผู้หญิงกับดอกไม้นะจ้าเพื่อนๆจ้า นี่ บานเต็มกระถางเลยจ้าเพื่อนๆ อ้อมกระถางเลยจ้าเพื่อนๆจ้า นี่ยายหนอมก็บ่ได้เอาไม้เซลฟี่มานำจ้าเพื่อนๆจ้า นี่ งามบ่ละจ้าพี่น้องจ้า คนละสี อยู่บ้านหนองคายยายหนอมก็จะเป็นสีส้มอมแสดเนาะจ้าเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงๆนะจ้ะ สีม่วงสวยๆ สีม่วงหวานๆ แล้วอยู่สวนน่ะ อยู่สวนก็จะเป็นสีแดงเลือดนกเข้มๆจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นจะมีหลายสีละจ้ะนี่ เลี้ยงก็ง่ายนี่จ้ะเพื่อนๆจ้ะ เลี้ยงก็ง่ายนี่ เป็นช่อเต็มเลยจ้ะเพื่อนๆ เลี้ยงก็ง่าย ขยายพันธุ์ง่ายมากเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นี่ดูแลก็ง่ายจ้ะเพื่อนๆ นี่ เป็นตาเลี้ยงอยู่จ้ะพี่น้องจ้า ซื้อมาเลี้ยงกันลองเบิ่งเด้อ นะยายหนอมกะซื้อมาได้หลายปีตั้งแต่ย้ายมาระยองที่แรกเลยจ้ะเพื่อนๆ พี่น้องมักหลายก็เลยซื้อมาปลูก ขยายพันธุ์มาเรื่อยๆ ได้แบ่งได้ปันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเฮามาตลอดนะจ้ะเพื่อนๆจ้า จ้า คลิปนี้กะสวยๆงามๆเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า มื้อนี้ยายหนอมจะพามาเบิ่งตระกูลช้างจ้ะพี่น้อง ตระกูลช้างกำลังออกดอกเต็มเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า อันนี้ช้างแดงนะคะ ช้างแดงก็กำลังออกดอกบาน ออกดอกตูมปุรุปิลิอยู่จ้ะเพื่อนๆจ้า นี่ ตัวเล็กตัวน้อยได้เวลาก็ออกเมื่อแล้วจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้ช้างกระจ้ะพี่น้องจ้า ช้างกระตัวเล็กตัวน้อยก็เริ่มออก ตัวละสามช่อสี่ช่อจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้คือช้างกระนะคะ ออกมาแล้วจ้ะ เริ่มออกมาแล้วจ้ะพี่น้องจ้า นี่ถึงฤดูเขาแล้วจ้ะพี่น้อง ถึงฤดูเขาแล้วเขาก็จะเริ่มออก อันนี้ช้างแดงจ้ะทุกคน อันนี้ช้างแดง อันนี้ก็ช้างแดง ต้นก็สวยจ้ะพี่น้องจ้ะ ต้นก็สวย ช่อก็สวยจ้ะ ตระกูลช้างนี่ยายหนอมว่าคุ้มค่า คุ้มค่ามากเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เพราะว่าเขาจะออกดอกนานนานเนาะ ทนนานจ้ะพี่น้องจ้ะ เขาจะออก เขาจะบานอยู่ได้นาน หลายมื้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เกือบเดือน คันเขาสมบูรณ์ก็เกือบเดือนนะจ้ะพี่น้องจ้ะ ที่เขาบานให้เฮาเชยชมอยู่นั่นเนาะจ้ะ ช้างกระต้นนี้ก็สวยแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ เลี้ยงไปเลี้ยงมากะออกดอกให้เชยชมจะคุ้มค่ากับการรอคอย ออกช่อเต็มเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ อันนี้ช้างแดง ช้างแดงก็หลายช่อจ้ะพี่น้องจ้ะ ช่อน้อยๆทางนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ ต้นก็สวยงามมากเลยจ้าทุกคนจ้ะ คลิปนี้ยายหนอมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้ะ เดี๋ยวยายหนอมจะมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ช่วงที่เพิ่นบานเด้อจ้ะทุกคน สวัสดีจ้า